สวัสดีค่ะ ด้านหลังของ Kru Namfa นะคะ เป็นห้องนอนของตัวเองค่ะ เพ้นลายดอกไม้สวยๆ เย็นสบายตานะคะ สนใจแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าสนใจแล้วนะคะ เข้าไปชมเลยค่ะ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นต้องไปรู้จักก่อนว่าเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออะไรบ้าง ในลำดับแรกมาดูสีกันก่อนนะคะ เราใช้สีอะคริลิกในงานศิลปะนะคะ จะเลือกใช้สีน้ำพลาสติกก็ได้นะคะ เลือกยี่ห้อดีๆหน่อยนะคะ แต่สำหรับ Kru Namfa ใช้สีอะคริลิกในงานศิลปะโดยเฉพาะนะคะ เป็นสี high gloss คือเมื่อแห้งแล้วจะมันวาวเหมือนสีน้ำมันและสามารถใช้น้ำล้างได้นะคะ ถ้วยแบ่งสีค่ะ เพื่อความสะดวกในการทำงาน เราเลือกใช้ถ้วยแบ่งสี ใช้พลาสติกใสนะคะ มีฝาปิดด้วยนะคะ เวลาผสมสีเลือกโทนสีได้ เราจะเลือกใช้ง่ายค่ะ สะดวกสบาย ไม่ต้องใช้จากกระปุกใหญ่เลยนะคะ หรือเราจะรีไซเคิลแบบนี้ก็ได้นะคะ ขวดน้ำมีฝาปิดนะคะ แปรงทาสีค่ะ เลือกใช้ในหลายขนาดนะคะ ทั้งจะใช้พู่กันแบนด้วยนะคะ และพู่กันกลมปลายแหลมด้วยนะคะ เพื่อเลือกใช้ในบริเวณพื้นที่มากน้อยตามลักษณะของงานนะคะ หรือจะเลือกลูกกลิ้งค่ะ ลงพื้นค่ะจำเป็นเหมือนกันใช้แปรงบัญชานะคะ ต้องเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับลักษณะของพื้นที่ค่ะ อุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานของเรานะคะ แก้วน้ำค่ะ ช้อนตักสีนะคะ ใหญ่กว่านี้ก็ได้ นี่เป็นช้อนโยเกิร์ตค่ะ นะคะ จานสีเผื่อมาผสมสีส่วนที่เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ และที่สำคัญในการร่างภาพคือชอล์กสีค่ะ ชอล์กสีนะคะ สีม่วงสีแดงสีเหลืองเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะคะ เนื่องจากว่าคุณสมบัติของสีอะคริลิกในงานศิลปะนะคะ เมื่อแห้งแล้วมันไม่ละลายน้ำ เพราะฉะนั้นการรักษาพู่กันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อย่าลืมค่ะ ขณะที่ทำงานพู่กันหรือแปรงจะต้องจุ่มอยู่ในน้ำตลอดเวลานะคะ เมื่อจะใช้เราก็ใช้ผ้าซับน้ำ ตอนนี้เรารู้จักวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการเพ้นท์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปลุยเพ้นท์ผนังห้องนอนแสงสวยเลยค่ะ ร่างภาพดอกกล้วยไม้ขนาดใหญ่เลยค่ะ ผสมกับดอกลิลลี่สีม่วงนะคะ และมีช่อกล้วยไม้ขนาดเล็ก ห้อยลงมาด้านล่างนะคะ ต่อไปไประบายสีกันเลยค่ะ ลงสีดอกกล้วยไม้ชั้นแรกนะคะ ด้วยสีม่วงอ่อนค่ะ ลงชั้นแรกก่อนเพื่อดูโทนสีนะคะ วิธีสร้างแสงเงาของ ภาพนะคะ ใช้สีฟ้าเข้ม แตะลงไปตรงนี้นะคะ ค่อยๆไล่น้ำหนักลงมา ให้ค่อยๆกลืนกับสีฟ้าอ่อนด้านล่างนะคะ การจะเพ้นห้องได้สวยงามนะคะ ต้องยึดหลักอะไรบ้าง 1. ต้องออกแบบนะคะ ให้เหมาะสมกับลักษณะของห้อง ห้องนอนนะคะ Kru Namfa เลือกใช้ลายดอกไม้สวยๆค่ะ 2. การเลือกสีนะคะ Kru Namfa เลือกใช้สีฟ้า เพราะเป็นสีที่ตรงโฉลกกับตัวเอง ผสมกับสีม่วง ซึ่งสีวันเกิดนะคะ เกิดวันเสาร์นำมาผสมผสานกันโดยใช้สีขาวช่วยในการให้สีมันนวลนะคะ จะไม่ใช้สีดำนะคะ จะใช้สีเข้ม สีเทาอมดำเท่านั้นในการตัดเส้นนะคะ สีห้องนอน Kru Namfa เลือกใช้สีฟ้าอ่อนนะคะ นอกจากนี้แล้วเราต้องเอาหัวใจของเรานะคะ เราต้องมีความตั้งใจเต็มร้อย เชื่อว่านะคะ การทำงานศิลปะเพ้นห้อง ไม่เหนือความสามารถของเราหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ ขอนอนสักงีบนะคะ บ๊ายบาย